ท็อปนิวส์ร่วมกับสมาคมสถาบันทิศทางไทย จัดโครงการยังมีเราต่อลมหายใจให้ร้านอาหาร สู่นักรบชุดขาว เพื่อเป็นสื่อกลางประสานความช่วยเหลือ โดยเจ้าของร้านอาหารสามารถส่งเมนูอาหารกล่อง พร้อมเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้ที่กล่องข้อความ Facebook ท็อปนิวส์ และขอเชิญชวนแฟนข่าวร่วมซื้ออาหารกล่องจากร้านที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนาม ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ทุกครั้งที่ประเทศเรามีวิกฤต เพราะคนไทยเรา ร่วมกันเราถึงฝ่าฟันมาได้ ครั้งนี้ท็อปนิวและสถาบันทิศทางไทย ขอเชิญ ท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนคนไทย ร่วมโครงการนี้ไปกับเราครับ
ท่านสามารถโอนเงินมาได้ที่สมาคมสถาบันทิศทางไทย เลขบัญชี 302-298984-8 ธนาคารไทยพาณิชย์ และส่งสลิปเงินโอนมาที่กล่องข้อความของ Facebook Top News เพื่อยืนยันข้อมูล โดย Top News จะเป็นสื่อกลางในการสั่งซื้ออาหารกล่องจากผู้ประกอบการที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลนั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 093-153-0161 ยังมีเราต่อลมหายใจให้ร้านอาหารสู่นักรบชุดขาว